ครับสวัสดีนะครับ วันนี้อุดรธานีทีวี ขอนำเสนออุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท บ้านติ้วตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวซึ่ง ประกาศเป็น ใน ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 98 ตอนที่ 63 เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2524 นะครับ เชิญรับชมได้ครับ
หอนางอุสาจะชื่อมาจากตำนานเรื่องอุสาบารสก็คือมีอยู่ว่าท้าวกงพานเนี่ยเป็นเจ้าเมืองของเมืองพานไม่มีลูกก็เลยไปขอนางอุสามาจากพระฤาษีพระฤาษีก็เลยมอบนางอุสาให้แต่ว่านางอุสาเนี่ยโตขึ้นมามีรูปโฉมสวยงามกลิ่นกายหอมท้าวกงพานก็เลยเกิดความหึงหวงไม่อยากให้ลูกสาวแต่งงานออกจากบ้านก็เลยเอามาซ่อนไว้กลางป่ามาไว้ที่หอนางอุสาเพื่อให้ร่ำเรียนกับพระฤาษีค่ะแต่ว่าต่อมานางอุสาเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นก็อยากมีแฟนอยากมีคู่ครองเป็นธรรมดาก็เลยทำกระทงดอกไม้เสี่ยงทายหาคู่ กระทงนั้นก็คือลอยไปถึงเมืองปะโคจังหวัดหนองคายซึ่งเมืองนั้นมีโอรสองค์หนึ่งชื่อท้าวบารสท้าวบารสเนี่ยเก็บกระทงดอกไม้ได้ก็เลยเลียบแม่น้ำขึ้นมาตามหานางอุสาจนพบรักกันที่นี่แอบอยู่กินด้วยกันท้าวกงพานเมื่อทราบเรื่องว่า ลูกสาวเนี่ยมีผู้ชายแอบมาอยู่กินด้วย
ต่างออกมาไปเรื่อยๆท้ายเอาเนี่ย
ก็เลยกะจะมาฆ่าผู้ชายคนนั้นให้ตายแต่ว่าด้วยความที่เขาก็เป็นองค์ชายของอีกเมืองหนึ่งจะไปฆ่าเขาเลยก็ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะเกิดเป็นสงครามระหว่างสองเมืองก็เลยท้าสร้างวัดแข่งกันก็จะเกิดเป็นวัดพ่อตาแล้วก็วัดลูกเขย จ้ะทีนี้พ่อตาเนี่ยสร้างวัดแพ้ลูกเขยก็เลย ชนะโดนพ่อตาโดนประหารชีวิตลูกเขยได้ลูกสาวเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านเมืองตัวเองด้วยพอไปถึงบ้านเมืองตัวเองท้าวบารสมีชายาอยู่แล้วหลายองค์ทำให้ชายาหลายองค์ของท้าวบารสเนี่ยรุมกันแกล้งนางอุสานางอุสาทนไม่ไหวกลับมาตอมใจตายที่นี่ค่ะท้าวบารสกลับมาตามหาพบว่านางอุสาเนี่ยตายไปแล้วก็เลยตอมใจตายตามกันไป อันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆ <laughs> หนูเล่าให้ฟังแบบเร็วๆจ้ะแต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยอีกจ้ะ
จบเข้า
<laughs>
ไปภาพผมไปเมืองนางอุสาเนี่ยครับ
จ้ะ
อ๋อนางอุสา
ถ้าเราอยู่นี่
ถ่ายเดี๋ยวก็จะไปยืนอยู่ตรงนั้นนะให้เห็นด้วย
นางอุสาป่ารถ
อันนี้ถ่ายรูปหรือเป็นถ่ายวิดีโอคะ
เอาอุดรทีวีป่ะ
ถ้านาบินมาปีนขึ้นไปแล้วป่านนี้นะ น่าปีนเลย น่าปีนจังเลย
นั่นแหละค่ะ
ถ่ายรูปตรงนี้เราใกล้ๆต้นไม้เนี่ย
จะขออนุญาตเอาไปลงใน YouTube เลยนะที่เล่าเมื่อกี้นี่อุดรธานีทีวี
ตรงนี้เราตรงนี้เราตรงต้นไม้
ทำ YouTube
มันจะเห็นป่ะล่ะ
ก็พอดีให้เขา เห็นในนั่นเขาอาจจะมาเที่ยวเพิ่มเติมเนาะเราไปลงในด้วย มีทางขึ้นไหมลูก
แต่ก่อนเนี่ยก็คือจะมีบันไดไม้พาดขึ้นไปให้ขึ้นไปชมอยู่ แต่ว่าตอนนี้คือเอาออกแล้วค่ะ ไม่ให้ขึ้นชมเพราะว่าอันตรายต่อนักท่องเที่ยวจ้ะ
แต่ก่อนเห็นมันมีบันไดพาดขึ้น อันนี้หลักอะไรเขตอะไร
ถ้าเอาตำนานเรื่องนางอุสาตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของนางอุสาแต่ตำนานก็คือไม่ใช่เรื่องจริงนะคะตำนานเอามาเพียงแค่ตั้งชื่อก้อนหินแต่ละก้อนเนี่ยให้มีชื่อ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คือตรงนี้จะเป็นเขตที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธในสมัยก่อน เราสังเกตจากใบเสมาเนี่ยค่ะที่เป็นแท่งเสาหินทั้งหมดเนี่ยค่ะที่ปักอยู่ล้อมรอบบริเวณนี้ เราจะเรียกว่าใบเสมาจะมีทั้งหมด8ทิศทิศละ1ใบจ้ะ ถ้าด้านบนหอนางอุสาก็คือจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ค่ะ
ท่านผู้ใดมองเห็นเลขที่เป็นมงคลก็บอกด้วยนะครับ มองเห็นเลขที่เป็นมงคล
ยังก็ไป พิงเสาเลย
เอาถ่ายรูปร่วมหน่อยถ่ายรูปร่วมหน่อย
สั่งก็ใส่สั่ง
มาค่ะ ถ่ายรูปรวมกันหน่อยครับ ในฐานะที่มาส่งท่านผอ.สุปัญญาครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามารวมกัน เชิญครับเชิญครับทุกท่าน
เอาว่าจะแจ้งบ่
โอ้หันเดเลขไหม
มันต้องสว่าง
450นั่นไหม
เห็นแล้วใช่ไหมครับ
เห็นแล้วครับ450ครับ
ชัดมากเลย
โอ้ชัดมากเลยครับ
ชัดมากจริง
มา อันนี้ก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ย ไทยแม่ อันที่นี่แม่โอ้ย
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับ
ตอนกำลังเอาน้ำขึ้นมา
ดูสิดูสิ
ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ย
พิธีกร
น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ย แห่งหอ
เอารูปใส่หัวเลยท่านเอารูปใส่หัวเลย
นะครับเนี่ย เอาขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาครับ ถ่ายรูปหมูนะครับโอ้รูปหมูครับ
มองกล้องนะคะ1 2 3อีกภาพหนึ่งจ้า1 2 3
อีก2 9
จ้า
เป็นวิดีโอ
อ่ะ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายครับ
อันนี้คือให้หนูถ่ายเป็นวิดีโอ
อันนี้ของเพิ่นวิดีโอนี่รูปภาพธรรมดา
ค่ะ
รูปภาพธรรมดา ใกล้ผู้เสียผู้สาวแล้วแม่นแล้วเอาผมหรอกว่า
อันนี้เรียบร้อยไหมคะ อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอ
ครับ
แล้วกล้องอีกกล้องหนึ่งค่ะ
มันหลุดมือลงน้ำผมวิดีโอนะ
กล้องนึงนี่เปล่า พี่สุพิน
ครับผม
ถ่ายนิ่งมาได้เนี่ย
ถ่ายนิ่งครับ
กล้องไหน
กล้องนี้นะคะ
กล้องบรรยายไหมอุดรทีวีอ่ะ
มองกล้องจ้า1 2 3 ทีนี้ขอกล้องอุทยานด้วยนะคะ
อืมครับ
ของอุทยานก็มีตัวนี้
คือติดหลายปีเนาะ
จ้า มองกล้องค่ะหนึ่งสองสามเรียบร้อยจ้า
พอเปิดใส่ลงไปพูดนี้ก็ที
คอกมาทั้งนี้คอกมา
คอกมา
ทางออกเลย
ข้างอันไปอีกข้างหนึ่งนะจ้ะสามแยกของยานี่เขาเลี้ยวขวาไปห้องน้ำเลี้ยวซ้าย
อย่ายกก้อนหินเล่นนะครับ ก้อนหินที่เพิ่นเรียงไว้นะ อย่ายกเล่นนะ
เดี๋ยวมันติดตัวกุ้งนี่
<laughs>
กรุณาอย่ายกเล่นสิ
น้ำใสไหลดี
เป็นธรรมชาติเลย เพราะมันเป็นธรรมชาติที่พวกนี้
แม่นบ่
ครับ
ว่ามันยก
บัวแล้วเป็นธรรมชาติที่อยู่สิ
พอได้เอาไปอันนั้น
เป็นภาพธรรมชาติ
ไปขยายพันธุ์เลย
อยู่ตามธรรมชาติ
คือติดหน่อยๆนึงเลย
หีบศพพ่อตานี่ดิ
พี่ชัดใช่
ฮะ
อันถ่ายให้หน่อยค่ะ
เออเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน ยืนไหมยืนไหมอย่าขยับ อย่าขยับ
อย่าไปยกเป็น
ยกดิ
ให้นั่นนี่อยู่คนละทาง
เอออยู่คนละทางนะ อยู่คนละทาง ยกไว้ให้มัน
อย่ายก
ได้ขนาดสองข้าง
ยกเสือบ่ได้
ภาพประวัติศาสตร์งามงาม
แสดงว่าปี นั่งรถมา
ฮะ บ่หน่อยเดียวอยู่ตรงบาร์คุณพี่อยู่ดิอยู่ดิอยู่นี่นี่ตัวนี้นี่อยู่นี่ แตกนิดหน่อยเออ
แสดงว่าตอนนั่งรถ
เออ โอ้เป็นธรรมชาติสวยงามเลย ฝรั่งมากขนาดนี้นี่ ฝรั่งมักแบบนี้เหรอ
ทำไมเขาต้องขึงมันเนี่ย
เออ
นี่คืออะไร
อาจจะเป็นจุดสำคัญของมัน
เป็นรอยเท้าป่ะ
สงสัย โอ้ สวยงามมาก
โอ้จะเป็นรอยพระพุทธบาท เห็นปะ
อาจจะมีรูนี่ จะเป็นรูสำคัญของมัน
มันเป็นหลุมมันไม่เป็น
รอยคนตก ถ้ำพระ เป็นที่ประกอบพิธีกรรมตั้งแต่ช่วงรับวัฒนธรรมทวารวดีและเขมรโบราณ เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 14 เป็นต้นมา นอกจากนี้ยังพบร่องรอยของหลุมเสาด้านนอกเพิงหิน จึงสันนิษฐานว่า มีการสร้างหลังคาเครื่องไม้ออกมาด้านนอกของถ้ำพระ มีการปักใบเสมาไว้ตามทิศต่างๆ
ถามแล้วถามแล้ว ถามก็เงียบก็แย่งแล้ว ศูนย์หนึ่งเป็นวันศูนย์เป็น
บ่อน้ำนางอุสา100 เมตร
3
ไกลๆนะคะ
เออไกลสวยมากเลย เออ
กับกลุ่มที่3
เป็นเรื่องราวสมมุติขึ้นมา
จ้าแต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องจริงตรงนี้เป็นอะไรก็คือ เป็นเขตที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธอีกจุดหนึ่งเช่นกันจ้ะว่ามีใบเสมาปักอยู่ล้อมรอบ8ทิศเช่นกัน
อ๋อ
ยุคที่เขามาสำรวจนี่ก็คือจะใบเสมาไม่ได้ตั้งอยู่แบบนี้จ้ะแต่ละใบคือล้มหมดเลย
อันนี้ก็คือปรับปรุงขึ้นมา
จ้ะประกอบขึ้นมาในช่วงยุคสำรวจจะมีหนึ่งใบก็คือใบนู้นจ้ะก็ยังสมบูรณ์ที่สุดยังไม่เกิดการแตกหักหรือว่าร้าวค่ะ
นี่นะ
จ้ะใบเนี่ยจ้ะ
โอ้ นอกนั้นเริ่มมีซีเมนต์ผสมแล้ว
จ้า
เขาใส่น้ำอ้อยครับ
จ้ะ
ใส่ไกล
มันเลิกบนนี่
นี่จ้ะว่า
นี่เด้ห่วย ก็บ่เห็นติเด่น
ลึก5 เมตรจ้ะ
โอ้
เลิก5 เมตรว่าซั่น
นี่ล่ะ อากูอยากง่ายสังกัดมาอยู่จังซี่บ่ได้บ่
รู้จังไหนจ้ะ
มาอยู่จังพวกตัวนี่ล่ะ
ถามกรมศิลป์นะจ้ะ
เรามาเตะกลมเราไม่เตะนั่นเจ้า
มีแต่แนะนำแล้วก็ไปเบิ่งเองเลยติ
เบิ่งแม่ยายเก๊กบ้านนี่
ลึก5 เมตรจ้ะก้นบ่อก็จะเป็นทรงแหลมลงไปเรื่อยๆจ้ะ
มันเป็นจังซี่แล้วแต่โดนแล้ว
อันก็คืออันภูเขา
แบบพีระมิด
ลูกนี่นะจ้ะมันเป็นหินทรายมันบ่เก็บน้ำคนโบราณนะเพิ่นสิอยากใส่น้ำสิเพิ่นก็บ่มีหม่องสิใส่ว่ามันบ่มีแอ่งน้ำจ้ะเพิ่นก็ขุด
ก็เลยมาขุดหินมานี่
เจาะหินก้อนเนี่ยจ้ะลงไปหามีดเอาอันน้ำฝนไว้ใส่เพิ่นจ้ะ
โอ้พยายามครับเนาะ
ลูกหลานได้เจ้าสมัยกี่เดือบ่เหรอ
มันธรรมดาเนาะ
ดื้ออยู่บ่ แล้วลอยมาเล่นน้ำนี่แล้ว
มันธรรมดา
ดึกก้อนหินทุ่มไปใส่กัน
แม่ ลอยมาเล่นน้ำแม่ว่าสิบ่เอาน้ำไปกินมาสั่นลูกเล่นแล้วนี่จังได๋
ครับก็ได้ชมภาพบรรยากาศที่สวยงามนะครับ สำหรับพระพุทธบาทบัวบกนี้นะครับ ก็อยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงที่ทำการอุทยานนะครับ ครับก็ ให้ชมภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ ของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันสบายๆนะครับ ก็ใครอยากมา เที่ยว ที่จังหวัดอุดรธานีเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะครับ เป็น อีกแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ มีธรรมชาติให้เราได้ ดูได้ชมนะครับ ได้สบายๆนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ FC ที่อยู่ ที่จังหวัดต่างๆนะครับ ที่จะมา เที่ยวพักผ่อนนะครับ ขอเชิญมาที่จังหวัดอุดรธานี แล้วก็มา ชมความงามนะครับทางธรรมชาตินะครับ ของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะครับ ซึ่งอยู่ที่ อำเภอบ้านผือนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ เป็นสถานที่สวยงามนะครับ อุดรธานีทีวีก็ ขอแนะนำให้กับ FC นะครับทุกๆท่านนะครับที่ จะมาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเป็น สถานที่ มีความงามทางธรรมชาตินะครับ ก็ แนะนำไว้นะครับถ้าผ่านมาก็มา เยี่ยมชมนะครับวันนี้ก็ นำเสนอให้กับ FC นะครับได้ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ซึ่งเราไปถ่าย แล้วก็ ไปเยี่ยมชมมาแล้วนะครับเป็นสถานที่สวยงามนะครับมี ธรรมชาติที่ สวยงามนะครับ ก็ อยากให้ FC เราได้มา ชมนะครับถ้าผ่านมาทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณนะครับที่ เข้ามาเยี่ยมชมอุดรธานีทีวีนะครับ วันนี้ก็มี ความงามทางธรรมชาตินะครับอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะครับมาเป็น ให้ แนะนำให้กับ FC ทุกๆคนนะครับครับ ขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับให้กับ อุดรธานีทีวีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อโทรศัพท์042นะครับ250616นะครับ ก็เปิดให้ชมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาฬิกาครับการเดินทางก็ ห่างจากตัวจังหวัดอุดรธานี 67 กิโลเมตรนะครับตามทางหลวงหมายเลข 2 อุดรธานีนะครับ กิโลเมตรที่ 13 ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่หมายเลข 2021 นะครับไปทางบ้านผือ 42 กิโลเมตร ก็เลี้ยวขวา 500 เมตรก็เข้าไปที่ ทางหลวงหมายเลข 2348 ครับอีก 12 กิโลเมตรก็เลี้ยวขวาเข้าไปประมาณ 2 กิโลเมตรครับ ก็ อัตราค่าเข้าชมนะครับ 20 บาทนะครับ ครับก็นำเสนอให้กับ FC ที่อยากมาพักผ่อนในวันหยุดนะครับ ครับก็คงจะ เป็นข้อมูลที่ดีๆนะครับให้กับ FC นะครับครับ ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ